เฮ้ย ฮ่า ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย นี่นะ ยาก ฮะ ชิ บ้าจริงไอ้เจ้านกบ้านั่นทำให้ข้าโจมตีลำบาก ข้าต้องจัดการมันซะก่อน มันใกล้ได้เวลาที่เราจะต้องปะทะกันจริงๆแล้วข้าอยากชนะอยู่หรอกนะแต่ว่าข้าจะรีบร้อนไม่ได้ แต่ว่าเย่หลินดูร้อนรนมากกว่าข้าซะอีก ถ้าเขารีบร้อนจนเกินไปแล้วล่ะก็เขาจะเปิดเผยจุดอ่อนของเขาออกมาเอง กรงเล็บมังกรหยินหยาง ฮึบ ฮ่า ฮะนั่นมันบ้าอะไรกัน นี่มันเป็นกลลวงมันเป็นการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง เด็กสมัยนี้ช่างใจร้อนจริงๆเลย <laughs> คิดจะเอาจริงๆเหรอนี่มัน2 ต่อ 1นะ การที่ต้องบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายไม่คุ้มกันหรอก <laughs> บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเหรอเจ้าคิดมากกันไปแล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ข้าจะหลงกลอุบายของเจ้าแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ครั้งนี้ข้าจะจัดการสัตว์วิญญาณของเจ้าเอง กรงเล็บมังกรหยินหยางนั้นหนึ่งอันคือของปลอมและหนึ่งอันคือของจริง โจฟานจะใช้อุบายล่อลวงข้ามาหลายต่อหลายครั้งแล้วตอนนี้ตาข้าบ้างแล้ว การโจมตีเจ้านั้นเป็นของปลอมแต่การโจมตีสัตว์วิญญาณของเจ้านั้นคือของจริง ครั้งนี้การโจมตีประสาทของเจ้ามันล้มเหลวแล้ว <laughs> ในที่สุดศิษย์น้องก็ใช้หัวของเขาจนได้ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นพวกที่คิดช้าหรอกนะแต่ว่าเขายังไม่เคยเจอศัตรูที่คู่ควรให้เขาต้องใช้สมองเลยยังไงล่ะ <laughs> ข้าไม่สนใจหรอกนะว่าเจ้าคิดจะทำอะไรแบบไหน ตราบใดที่เจ้าทำมัน นั่นมันก็เพียงพอแล้ว เนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติกระบวนท่าที่หนึ่งวิชาเนตรสับเปลี่ยน ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นแน่เจ้านกนั่นหายไปไหนกัน ศิษย์น้อง ท่านพ่อครั้งต่อไปข้าจะควักหัวใจของเขาออกมา ไม่เป็นไรหรอกครั้งนี้เราทำให้เขาบาดเจ็บจริงๆตอนนี้เขาก็มีจุดอ่อนอยู่สองอย่างแล้ว ต่อไปพวกเราก็ใช้การโจมตีแบบตีขนาบแล้วมาดูกันว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน <laughs> เฮ้ย ยิ่งท่านต้องการชนะมากขึ้นเท่าไหร่ เจ้ายิ่งต้องใช้หัวคิดมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าเจ้าไม่รู้เหรอ การที่เจ้าใช้จุดด้อยของเจ้าในการต่อสู้กับศัตรูนั้น ถือว่าเป็นความคิดที่โง่เง่ามากเลย คิดจะใช้การโจมตีหลอกมาหลอกข้าผู้ซึ่งวางแผนกลอุบายมาทั้งชีวิตอย่างนี้เนี่ยนะ เจ้าเด็กน้อย เจ้าน่ะคิดตื้นมากเกินไปแล้ว ใช้สมองเพื่อจัดการศัตรูเหรอ มันชัดเจนว่าเย่หลินนั้นแข็งแกร่งกว่า แต่ว่าโจฟ่านก็ยังนำเขาก้าวหนึ่งอยู่เสมอ ทำให้เจ้าเด็กนี่มันร้อนรนจนทนไม่ได้ ถ้าเขายังคงเชื่อมั่นในเส้นทางของเขา เขาคงจะไม่ต้องบาดเจ็บขนาดนี้หรอกนะ เชื่อมั่นในเส้นทางอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว จอมยุทธอย่างพวกเราล้วนมีความเชื่อ ในขณะที่พวกเราพัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆ มันคือสิ่งที่พวกเราไล่ตามหากันทั้งชีวิตยังไงล่ะ